อยู่กับเหมยอิง เนต้าสาขาบางนาสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้เหมยอิงมีส่งมอบรถ NETA V สีเทาของคุณวัชระมาจากประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของลูกค้ากันค่ะ ว่าทำไมเลือกซื้อ NETA V สีเทากับเหมยอิง
แล้วก็มาถึงการส่งมอบนะครับของพี่มุกกับพี่วัชระนะครับผมอันนี้ลูกค้ามาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากกุยบุรีค่ะประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โอ้ยภาคใต้เลยนะครับเป็นจังหวัดที่ยาวที่สุดของประเทศเราเลยเนาะแล้วเป็นไงครับของแถมได้ครบไหมเอ่ย
ค่ะของแถมเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ ตามที่ตกลงกันเนาะใช่แล้วก็ไฟแนนซ์นี่ผ่านง่ายไหมครับพี่
ใช่ ใช่ค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายค่ะ
อ๋อ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
แล้ว ถามอันนี้คือจุดไคลแม็กซ์เลยทำไมถึงซื้อกับเหมยอิงเหย
ครั้งแรกที่ทักไปถามก่อนนะคะแค่แบบถามโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยทักไปแบบ4
ครับ
ทุ่มฝ่าคือเขาก็ตอบเร็วมากเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ใช่แล้วก็คุยคุยถามแบบตอบไวค่ะไม
อืม่
แบบสงสัยอะไรคือ
ไม่ได้โดนมนต์เสน่ห์อะไรใช่ไหมครับอ๋อไม่ได้โดนครับถ้างั้นก็ผมกับเหมยอิงก็ขออวยพรนะครับให้รถคันนี้ทำนำการงานการเงินกลับมาให้พี่มุกกับพี่วัชระแล้วก็ น้องตัวน้อยคนนี้ด้วยนะครับถ้ายังไงขอบคุณนะครับ
ค่ะ